ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม สิ่งที่ดีที่สุดคือเรื่องความรัก โดยเฉพาะคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นไปสู่การมีตัวตน เขาอาจพาไปรู้จักพ่อแม่ เครือญาติ ได้เปิดตัวสักทีแล้ว คนโสดสนิทก็สดใส พบรักกับเพื่อน หรือเพื่อนแนะนำมา หรือเจอจากการเดินทางก็ได้ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ค่อยๆสานสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะ จนมั่นใจแล้วว่า ไม่ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะยังมีกันและกัน มั่นคง ด้านการงานและการเงินมีปัญหา แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือ มีสติปัญญาดีเยี่ยม ครองสติได้ดี ไม่รนกับปัญหา ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางแก้ไข แถมมีผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ทำให้ผ่านพ้นไปได้ มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้นหน่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงส่งท้ายปี ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง เกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และความรัก นับจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี 2568 ค่ะ
โดยใช้ไพ่ทาโร่เป็นการทำนายนะคะ แล้วก็จะอิงที่ราศีเป็นหลักค่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิด ไม่ทราบลัคนา คุณดูจากราศีก็ได้ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีนะคะ นั่นแปลว่าคุณทราบเวลาเกิดด้วยแล้วก็ผูกลัคนามาแล้วนะคะ คุณก็สามารถดูได้ทั้งคลิปลัคนาแล้วก็คลิปที่อิงจากราศีคลิปนี้แหละค่ะ ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาและราศีแตกต่างกันอย่างไร ก็จะอธิบายโดยสังเขปสั้นๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็คือว่าลัคนาเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วน มีวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ถึงจะผูกออกมาได้ แต่บางท่านเนี่ยก็ไม่ได้จดข้อมูลเอาไว้ ไม่ทราบว่าเกิดกี่โมงกันแน่ ตรงนี้คุณจะหาลัคนาไม่ได้ คุณทราบแต่วันเกิดกับเดือนเกิด คุณก็ดูจากราศีเอานะคะ การดูลัคนากับราศีเนี่ยจริงๆผลมันก็ถ้าเอามาดูควบคู่กันนะคะ มันก็จะยิ่งละเอียด ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะไม่ละเอียดเท่า แต่มันก็สามารถจะเป็นแนวทางให้คำตอบหลักๆใหญ่ๆให้กับคุณได้เหมือนกันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงความรักก่อนเลยนะคะ เพราะว่าโดดเด่นมากเลย โดดเด่นที่สุดเมื่อเทียบกับด้านอื่นๆในชีวิตนะคะ แต่ด้านอื่นๆในชีวิตก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะ ก็มันก็มีจุดดีนะคะ มีจุดที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่ด้านความรักเนี่ยมันสดใสค่ะ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีสถานะ ได้ไพ่10ถ้วยเลย 10ถ้วยนี่ก็คือความรัก10เต็ม10อยู่แล้วนะคะ ถ้ายังไม่มีสถานะเมื่อได้10ถ้วยมันก็ต้องมีสถานะแล้วล่ะ 10ถ้วยคือเรื่องของครอบครัวเครือญาติด้วย ก็แปลว่าการมีสถานะครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวให้กับครอบครัวได้รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นเขาพาคุณไปเปิดตัวให้กับพ่อแม่เขานะ หรือตัวคุณเองนะพาคุณมาให้พ่อแม่คุณได้รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นความรักมันไม่ใช่แค่รู้กัน2คน มันไม่ใช่แค่คนไร้สถานะอยู่ในเงามืดอีกต่อไป มันมีความสว่างกระจ่างใสนะ แล้วก็รักแบบนี้เนี่ยมันสุกงอม ทำให้ในช่วงเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะชื่นมื่นทีเดียว แล้วก็เมื่อเปิดตัวแล้วเนี่ยถึงขนาดเปิดตัวกับพ่อแม่กับครอบครัวเลยเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกัน คือคุณอาจจะคุยกันมาเนิ่นนานแต่ไม่มีสถานะสักทีนะคะ พอเปิดตัวเป็นแฟนปั๊บเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนำไปสู่การคุยนะคะ ในเรื่องของการที่จะร่วมหอโรงแต่งงานกันเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าจำเป็นจะต้องมีคำมั่นสัญญาว่าจะต้องแต่งกันในเร็วๆนี้นะคะ แต่เป็นเรื่องของการคุยเกริ่นๆเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าไพ่10ถ้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการแต่งงานได้ด้วย แต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าในเบื้องต้นเราอยู่ในสถานะไหนก่อน คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เป็นคนรักกันชัดเจนเป็นแฟนกันชัดเจน แล้วพอเจอไพ่10ถ้วยเนี่ยมันก็แปลว่ามีงานแต่งงานมีงานเฉลิมฉลองได้นะคะ แต่ว่าพอเราเป็นคนคุยยังไม่ได้มีสถานะเลย อยู่ดีเปิดตัวแล้วบอกว่าแต่งงานเลยเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสเหมือนกันแต่น้อยกว่านะคะ ถ้าเปิดตัวแล้วแต่งงานเลยบางทีมันอาจจะมีอะไรปุบปับปุบปับนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้แพลนเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า ก็ดูว่าถึงเวลาแล้วก็พร้อมแหละก็พร้อมนะคะถ้าแม้ว่าจะมีการตั้งครรภ์นะคะมันก็พร้อมแหละที่จะเลี้ยงดูนะคะด้วยไพ่10เต็ม10แบบนี้ แต่ว่าก็ต้องทดไว้ในใจนะ คือเรามี เปิดไพ่ใบเดียวนะไม่ได้เปิดไพ่เยอะแยะอะไรสำหรับตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ใจมันพร้อมไพ่ถ้วยเนี่ยมันคือเรื่องของใจนะแต่ว่าในเรื่องของสถานการณ์รอบข้างนะเรื่องของสถานการณ์การเงินเอ่ยอะไรเอ่ยมันอีกเรื่องนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็อย่าประมาทแล้วกันนะคะถ้าคิดว่าเรื่องเงินไม่พร้อมนะการที่จะมีบุตรมีอะไรก็ต้องป้องกันแต่ถ้าไม่ได้เป็นปัญหานั้นเนี่ยดูว่ามีโอกาสที่จะเปิดตัวนะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนแล้วดูว่ามันมีความมั่นคงเพราะครอบครัวก็ approve ด้วยนะคะพ่อแม่เราพ่อแม่เขาก็รู้สึกว่าโอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับความรักครั้งนี้ค่ะ เซตต่อมาที่โดดเด่นก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วได้ไพ่ The World The World คือเรื่องของความสมบูรณ์แบบอุดมสมบูรณ์ The World คือการผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาเยอะนะคะดังนั้นคนที่เป็นคนรักกันชัดเจนแล้วที่เป็นแฟนกันมีโอกาสที่จะได้ร่วมหอโรงแต่ The World เนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการจัดพิธีแต่งงานใหญ่ๆนะบางทีอาจจะแค่ผูกข้อไม้ข้อมือเล็กๆแล้วก็ร่วมหอโรงก็คือให้ผู้ใหญ่รับรู้แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยนะไม่ต้องมีงานแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ The World คือแบบง่ายๆ เรียบๆง่ายๆพอเพียงแต่มันมีความสมบูรณ์แล้วก็มีความรู้สึกในใจเนี่ยมันเต็มบริบูรณ์แล้วนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีงานอะไรก็ได้บางทีมันจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรืออยากจะจัดงานใหญ่ก็ได้นะคะแต่ต้องพูดก่อนว่าคือเดือนนี้ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดังนั้นบางทีอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจัดงานใหญ่แต่ถ้าเกิดว่ามันอาจจะมีโชคลาภที่มาจากมีคนอยากจะจัดงานให้มีผู้ใหญ่นะคะหนุนนำนะมีผู้ใหญ่สนับสนุนเราไม่ต้องเสียเงินเลยผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามกับความรักครั้งนี้แล้วก็รักสุขงอมแล้วเหรออยากจะแต่งงานเหรออ่ะเดี๋ยวจัดงานให้เดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานแต่งให้โอกาสแบบนั้นก็พอมีเหมือนกันนะคะส่วนคนที่แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าอยากจะมีลูกมีบุตรอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีหรือเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คลอดนะคะก็คลอดง่ายนะคะลูกออกมาก็เลี้ยงง่ายนะหรือว่าถ้าเกิดเคยมีปัญหาอะไรมานะคะด้วยความที่ผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาเยอะเนี่ยถ้าแม้นว่าตอนนี้นะมันจะมีปัญหาหรือไม่มีก็ตามอ่ะแต่ดูว่ามันมีความมั่นคงมันมีความมั่นใจว่าถึงแม้จะมีปัญหาแต่เราก็จะผ่านมันไปด้วยกันได้เหมือนที่เคยผ่านมาดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้มันมีความรู้สึกทางใจที่มันมั่นคงดีมันก็เลยรู้สึกสดใสแช่มชื่นหัวใจค่ะ ทีนี้มาสู่ไพ่ใบแรกนะคะที่เอามาพูดเป็นสถานะสุดท้ายเพราะว่ามันไม่ได้โดดเด่นเท่ากับไพ่ใบอื่นแต่ก็ว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเพราะว่าสำหรับคนโสดสนิทเนี่ยได้ไพ่เด็กถือไม้เท้ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะกับความรักในช่วงเดือนนี้ที่คุณมีโอกาสจะเจอกับคนที่อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยไพ่ใบนี้หรือว่าเพื่อนแนะนำมาไพ่ใบนี้ยังเป็นเรื่องของการเดินทางได้ด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะเจอจากการเดินทางก็ได้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็นำพาให้คุณได้ก่อเกิดความรู้สึกสดใสในหัวใจแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้พัฒนารวดเร็วนักเพราะว่าด้วยความที่เจอกันแบบไพ่เด็กก็คือความรู้สึกมันยังเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ฟรุ้งฟริ้งในหัวใจมันก็ชุ่มชื่นหัวใจหัวใจมันก็มีความเป็นสีชมพูนะแล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นไพ่ของกิจกรรมด้วยหรือเป็นไพ่ของการเดินทางด้วยดังนั้นคุณก็มีโอกาสที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับเขาเยอะไม่ว่าจะทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่าได้เดินทางร่วมกันก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะได้เรียนรู้ศึกษาการผ่านกิจกรรมหรือการเดินทางนั้นๆนะคะดูค่อยๆเป็นค่อยไปนะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความรู้สึกมากกว่าเพื่อนแต่ว่า มันก็ยังไม่ใช่แฟนนะคะทีนี้ด้วยความที่เราเป็นโสดมาการที่ได้ไพ่ใบนี้มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนก็ถือว่าดีแล้วนะถ้าเกิดไพ่ใบนี้ไปขึ้นในสถานะของคนที่เป็นคนรักกันแล้วหรือแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเดินถอยหลังหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นแฟนกันแล้วแต่ว่าความรู้สึกมันดันมากกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่แฟนนะคะแต่พอมันมาขึ้นในสถานะของคนโสดสนิทเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เดินถอยหลังมันเป็นการก้าวขึ้นไปพัฒนาขึ้นไปแต่ว่าเป็นสเต็ปเล็กๆคือยังไม่ได้เป็นแฟนกันในช่วงเดือนนี้แต่ก็กำลังเรียนรู้ศึกษากันอยู่เพื่อที่จะดำเนินไปสู่การที่ก็อยากจะพัฒนาไปสู่การเป็นแฟนในที่สุดนั่นแหละค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาในเรื่องของการงานการเงินบ้างนะคะ แล้วก็โชคลาภกับสุขภาพนะคะ ภาพรวมชีวิตด้วยเนี่ย คือเมื่อกี้ก็แช่มชื่นในเรื่องของความรักไปแล้วนะคะ แต่ว่าการงานการเงินเนี่ยมีปัญหา ในตำแหน่งการงานการงานสะดุดนะคะ คือมันทำได้แบบไม่ราบรื่นอะมันมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางอยู่ตลอดเลย ก็เลยทำให้การงานค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิดนะคะ คือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการมามาหายหายนะก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีอุปสรรคทำให้คุณไม่สามารถทำงานได้ตลอดรอดฝั่งได้ราบรื่น มันก็เลยทำทำหยุดหยุดก็ได้นะคะ หรือคุณก็ทำงานของคุณนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาของคนอื่นๆเข้ามา เพราะว่าพอไพ่ประจำตัวคุณเนี่ย พอได้ไพ่พระเนี่ยก็เป็นไพ่ของคนที่เป็นที่พึ่งกับคนอื่นอ่ะ ดังนั้นคนอื่นก็มาให้พึ่งบางทีการงานของคุณไม่ได้มีปัญหาเยอะหรอก แต่บางทีต้องสะดุด เพราะว่ามันจะต้องหยุดงานของเราเพื่อไปช่วยแก้ไขปัญหางานของคนอื่น บางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะกรณีไหนเนี่ยมันก็ทำให้การงานของคุณมันไม่ได้ smooth ราบรื่น มันไม่ได้ทำต่อเนื่องนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตของคุณมีการเดินทางเยอะ ก็เลยต้องทำทำหยุดหยุดก็ได้นะคะ แต่ว่าคือไพ่ใบนี้มันไม่ใช่เป็นไพ่ของการตกงานไปเลยนะ มันยังมีงานทำนะคะ เพียงแต่ว่าทำแบบไม่สม่ำเสมอ มนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็ไปทำงานทุกวันก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าพอความไม่สม่ำเสมอก็หมายความว่ามันมีความขรุขระนะคะ มันมีจุดติดติดขัดขัด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยความไม่สม่ำเสมอตรงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็มามาหายหายนะคะ ลูกค้าไม่ได้มาแบบเต็มไม้เต็มมือ ซึ่งอันนั้นก็คือส่งผลในเรื่องของการเงิน สำหรับเจ้าของกิจการหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยพอลูกค้ามาไม่ได้เต็มไม้เต็มมือแน่นอนการเงินมันก็เลยไม่ได้เต็มไม้เต็มมือไปด้วยนะคะ มันก็เลยมีความตึงเครียดในเรื่องของการเงินสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเชื่อว่ามันไม่ได้แย่ถึงขนาดว่าจะมีปัญหาโดนลดเงินเดือนหรือว่าบริษัทไม่จ่ายเงินเดือนคุณ ถ้ามีแบบนั้นก็แปลว่าพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีจุดเสียเยอะนะคะ ก็เลยอาจจะต้องถึงขั้นนั้นนะ แต่ว่าอาจจะแค่ 5-10% นะ ส่วนใหญ่แล้วนะไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะคะ เพราะว่าไพ่ภาพรวมแล้วก็ยังดูว่ายังใช้ได้อยู่ยังมีไพ่ดีๆยังมีไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ยังมีไพ่ของผู้ใหญ่ที่คุ้มครองที่เอื้อเอ็นดูนะ ดังนั้นอาจจะมีสะดุดบ้างในเรื่องของการเงินนะคะ ในแง่ของการที่มีรายจ่ายเยอะนะ แต่ไม่ได้สะดุดว่าอุ๊ยได้รับเงินเดือนได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะไม่ใช่แบบนั้น อันนี้สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ ดังนั้นการเงินการงานมันมีความตึงเครียดด้วยไพ่ดาบแบบนี้ แต่ไพ่จบไพ่สรุปของคุณน่ะดี ไพ่ใบนี้จริงๆก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ คือไพ่พระเนี่ยจริงๆก็สุขภาพดีนะ แต่ว่ามันมีความเครียด เครียดเรื่องอะไร ก็น่าจะต้องเป็นงานเงินนั่นแหละ เพราะความรักของคุณมันก็ไม่ได้ดูว่าจะต้องเครียดอะไรแช่มชื่นหัวใจด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมี ความตึงเครียดแต่ด้วยความที่ได้ไพ่พระนะไพ่พระก็ดีในแง่ของการที่เป็นคนที่ผ่อนคลายความเครียดเป็นนะรู้จักที่จะ ใช้ทางสายกลางในการแก้ไขปัญหาใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาใจเย็นไม่รนดังนั้นมีปัญหามาเราไม่ได้รนกับปัญหาตรงนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นความน่าตึงเครียดก็ตามแต่เราก็เราอยู่บนทางสายกลางเรามีการวางอุเบกขานะเรารู้ว่าควรจะปล่อยวางนะปัญหาบางอย่างตอนนี้วันนี้มันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยวางมันไปเดี๋ยวก็หาทางได้ขอ มีเวลาคิดหน่อย ยิ่งใครก็ตามที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ตรงนี้เนี่ยยิ่งโดดเด่นสำหรับไพ่ใบนี้เลยนะ ไพ่ใบนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบนั่งสมาธิมากๆ การนั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้ความตึงเครียดความกังวลเนี่ยมันหายไป พอมันหายไปมันก็จะมีพื้นที่ในสมองเยอะ เหลือให้คุณได้คิดหาทางแก้ไขปัญหา เพราะสติปัญญาเนี่ยมีอยู่เต็มเปี่ยมอยู่แล้วด้วยไพ่ใบนี้ แต่บางทีความเครียดมันมา fill up ตรงสมองอะมันทำให้คิดอะไรไม่ออกนะ แต่พอเราผ่อนคลายความเครียดไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราคิดออกมีไอเดียแล้วว่าเราอะจะแก้ไขปัญหาการงานที่มันสะดุดอย่างไรนะ แก้ไขปัญหาการเงินที่มันอาจจะหมุนไม่ทันอย่างไรนะคะ แถมมีตัวช่วยในแง่ที่ว่าถ้ามันไม่ทันจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะบอกผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่เจ้านาย หรือว่าลูกค้าให้เขาเห็นอกเห็นใจให้เขาเข้าใจ หรือว่าถ้าในเรื่องของการเงินก็สามารถที่จะหยิบยืมผู้ใหญ่ได้ มันมีตัวช่วย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ย คุณจะคิดถึงตัวช่วยไม่ออก ถ้าเกิดว่าสมองคุณไม่ปลอดโปร่ง แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าสมองคุณจะปลอดโปร่ง ถึงแม้ว่ามันมีปัญหา มันมีความเครียด แต่ก็สามารถที่จะเอาความเครียดนั้นออกได้ แล้วก็สามารถที่จะคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ไพ่อีกใบหนึ่งที่เข้ามาเป็นตัวช่วย แต่อาจจะเป็นตัวช่วยเล็กๆน้อยๆ แต่ก็มันก็ช่วยให้บางอย่างราบรื่นขึ้น นั่นคือในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ ในตำแหน่งไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องของการงานนะ แล้วว่าเป็นการริเริ่มใหม่ เป็นงานเล็กๆนะคะ หรือถ้าพูดถึงการเงินไพ่ใบนี้ก็เป็นเงินก้อนเล็กๆนะคะ ดังนั้นคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเล็กๆแบบฟลุกๆถูกหวยรวยเบอร์นะคะ หรือคุณอาจจะมีโอกาสโชคดีทางด้านการงาน แล้วการงานหลักของคุณติดขัดอยู่ ทำให้การเงินติดขัดไปด้วยเนี่ยนะคะ แต่มันมีงานเสริมเล็กๆเข้ามา ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวช่วยเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่ได้มาเนี่ย ที่มันอาจจะทำให้ชีวิตที่มันเคยสะดุดอยู่นิดหน่อยเนี่ยมันราบรื่นขึ้น หรือมันสะดุดน้อยลงนะ หรือมันติดขัดน้อยลง บางทีเรื่องการเงินเนี่ยโอเคเราก็พยายามรัดเข็มขัดอยู่นะคะ แต่ว่าพอมันมีตรงนี้เข้ามาช่วยมันก็ทำให้มันอาจจะมีการรัดเข็มขัดที่น้อยลงไม่ได้ตึงมากขนาดนั้นนะคะ แต่ยังไงก็ต้องอยู่ในจุดที่ทุกอย่างมันเดินทางสายกลางนะคะ รัดเข็มขัดก็ไม่ได้ดูว่ารัดเข็มขัดหนาแน่นจนหูยอึดอัด แต่ก็ไม่ได้ดูว่าใช้เงินได้อย่างอู้ฟู่นะคะ ทุกอย่างบนทางสายกลางเนี่ยก็สามารถที่จะผันผ่านนะคะ แก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ